สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกับ เอิม
แพะซากิ
ซากิ เออเทเออ เออ ซากินะคะ วันนี้เราก็จะมาแกล้งพี่กันนะคะ พี่กำลังจะเข้ามารอแป๊บนะคะ
ต่อไป
ค่ะ เดี๋ยวพี่จะเข้ามาแป๊บหนึ่ง ตอนนี้พี่เรากำลังจะเข้ามาพอดีเลยนะคะ อืม เดี๋ยวรอพี่เราเข้ามาก่อนนะ
เห็นมีเลยอ๋อ
เคยเคยเคยพี่เราจะเข้ามาแป๊บนึง
มีแล้ว งงเนี่ยจะให้แบบไหน
นานไงมาแล้วมาแล้ว
มึงเขียนสักแป๊บ
อ้าวมันเป็นแบบอมตะ
แบะแบะแบะ
ออกไปใหม่สิ มันเป็นแบบอมตะขออภัยด้วยนะคะ
โอ้ย ก็ผิดพลาดเล็กน้อยนะฮะ
มันชอบเป็นแบบอมตะนะของพี่เราเนี่ย เดี๋ยวเราขอมาเชิญชมชมชม
นี่ ต้องค่าเกมนั่น เออ
ตั้งค่ะแล้ว
ออกจากนั่นได้เลย
ไม่ออก
ไปใช้โป
ไม่ได้ใช้โปรไม่ได้ใช้โปรเราไม่ได้ใช้โปรกำลังจะเข้ารีบเด้อ กำลังเข้าอยู่เร็วๆหน่อยนุ้ยอัดวิดีโอไว้อยู่รอนานก็ขออภัยด้วยนะคะ พี่ช้าๆลีลาหน่อยเดี๋ยวจะให้พี่มาขุดไม้ให้เรา เราจะเอาไปสร้างบ้าน
อะไรสักแบบ
มาแล้ว ยังลอยได้อีก เอาสารออกไปแล้วเด้อะไร เอาเอ๊ะผิดพลาดเล็กน้อยนะคะ
ก็ออกไม่เราออกจากหน้าหมดเลย ไหนก็ได้มีโปรมันถึงทำไม่ได้
กำลังเข้าตัวที่โปรเหมือนกันก็ได้ตัวเข้าไปเร็วไม่ออกแล้วไม่เดี๋ยวเราจะได้อัดใหม่อยู่โอ้ยเข้าไว้มั่วซั่วกำลังจะเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเข้าไปนะคะแป๊บหนึ่ง มันช้อมเลยชาตินี้เราก็ไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวเรากำลัง ออกแป๊บหนึ่ง เออ ก็เรามีแค่สามด่านนะคะ อืม พี่เราก็มาแล้วด้วย พี่ Senako ใช่ใช่ Senako ชื่อช่องก็ Senako นี่แหละ
เกมเมอรี่เกมเออเกมมืออะไรเนี่ย
เกมเมอร์เออเกมเมอร์ถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแคทเก็บแบบ
อืม มันก็เป็น
เสียงหมาอุ๊ย
ขอ ถ้าได้ยินเสียงอะไรขออภัยด้วยนะคะ ว่าหมาชอบเห่า อืม เราก็ จะแกล้งพี่กันนะคะ
อุ๊ยเต็ง สวนนี่
ฝนตก
ไม่ดูเลย
ไม่มีที่นอน
ไม่เอามาด้วยนี่
รีบเล่นจะได้รีบเสร็จ
หยุดเงียบไปนู้นคุณสวน ก็แล้วก็นี่ก็จะเป็นกับเกมเมอร์นะคะเป็นแบบที่ขอสร้างที่ทำอะไรไม่รู้ก็
น้องสาวกำลังจะไปหา
ก็ทำอะไรไม่รู้
ขอลงไปก่อน
ก็จะมาเล่นกันเนาะ แบบว่าทีมเกมเมอร์ก็ น้องเหมือน ก็ โอเค
มาแล้วน้องมาแล้ว
สติก็สร้างแล้วสติตรงนี้เลยนะคะก็คือสติก็ได้แล้วก็
ใช่ซากิ ซากิ
แล้วเก๋
Saki Gamer นะคะนะคะ มีแค่สามด่านนี่แหละสร้างเอง
สามหลายเอาไปเลย ก็สลามบอลแบบนี้
แกล้งพี่แค่สนามบอลขึ้นมาข้างบน ไม่ได้ให้คูด
นะถูกทำไมฮะ
เออ ไม่ได้ให้ขุดขึ้นไปเร็วๆเราหน
มันก็เป็นชุดอันนั้นไม่ใช่สลามบอลนั่นเอง
ไปไหมขึ้นไป
ไม่
สลามบอลกระต่ายเอ้าหลง
คุยกันครับ
เออเซจังไปขึ้นไป ไปตายตายด้วย สลามบอลแบบสนุกไม่ขึ้นมาได้ไง ขึ้นไปเออ ไปสนุก เดี๋ยวนะคอยดูนะจากกระโดดมาสนุกแน่นอน มันมันสนุก
อะไรสนุก หูหัว หูอยู่นี่
ใช่รู้ โอ้ย
<laughs>
เสียงแดด เสียง อ้าวอยากอีก <laughs> เล่นด่านต่อไปกันเลย
แกล้งทำไม
ด่านต้นไม้นี่ ขุดต้นไม้เราจะสร้างบ้านแต่อย่ามาตี อย่ามาตี เร็วๆคุณมาให้หนู
ไม่เอา
คุณมาให้หนู ตาย
เอาทำอะไร
เออคุณทำไมกัน หัวที่แก่งกระต่ายที่ไหนเร็วๆมา
ที่สุดที่เราอยากเล่นใช่ไหม
ขุดเร็วๆขุดให้หนู ไปตรงกลางอ่ะ ขุดเสร็จแล้วก็เข้าไปตรงกลางมันมันจะมีของในนั้น เพชรจะตกลงมา
ไม่เชื่อ
เอาจริงๆ
เชื่อ
เอาอีกอันนึง มันยังไม่หมดกระต่ายอีกอันหนึ่ง เอาไม่มีอะไรจริงอันนี้สุดท้ายไม่มีอะไรมันมีเพชร
ทำไม ไม่เชื่อ
เอาจริงๆนะหนูขุดช่วยเลย
ไม่เชื่อ
มันมีเพชร ตรงๆกับร่องมันหน่อยจะขุดให้ เร็วๆตรงๆกับร่องมัน นี้ดีกว่า ไปละ มาเล่นด่านนี้อีกด่านที่สามด่านสุดท้ายแล้ว เข้าไป ตายอ่ะมันจะตายตายนับหนึ่ง เซจางนับหนึ่ง
ตายไปเลย
ได้ยินเสียงอะไรขออภัยด้วยนะคะ ไปไปไปเลยไปเลย ได้ยินเสียงอะไรขออภัยด้วยนะคะ
ก็ขออภัยนะจะกลับมาแล้วค่ะ
เร็วๆ
อะไร
เข้าไปเออ ตายรู้จะตายแล้วนี่เร็วๆนี่ลากจะตายเลย
มาแล้วเหนื่อย ไม่
<laughs>
นี่คืออะไร
แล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 
นี่คืออะไรอ่ะ
ลงไปอีกที ว้ายตก
สนุกอ่ะ
<laughs> ของเสีย เล่นอีกก่อน เอ้ยตาดูจะตั้งใจเล่นนี่ มันเล่นยังไงวะ
อุ้ย
โอ้ยตก
มาแล้ว
เล่นนี้ดีกว่าฮ่าฮ่า
เพื่อนนี่ยังไม่มา
เราจะลองเล่นดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงเราไม่เคยเล่นเลย เอาเอาขึ้นมา
ไม่เว้ย
เราจะลองเล่นดูนะคะเราไม่เคยเล่นสักกะนี้เดียวมีแต่พี่เล่น
ของ
ต้นไม้เราก็ขุดไปแล้ว
เอาไว้ก่อน
โอ้
เอาได้ที่ปั๊บเลย
บัวสุดต้นไม้สุดต้นไม้ โอ้ยขุดไม่ได้ มีแค่นี้นะค่ะ ขอให้กดไลค์กดแชร์ขอให้กดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ โอ้ยอย่ามาตี ตาย ตาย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 
ทำไมแกล้งหน้าแสงจริง
สมหนัก พี่ฆ่าเราด้วย ไม่ใช่พี่มนุษย์
ทำไม ใจจะดิ้นดุนะ ไปไป มาเข้าไปในนี้เอามา
ไหนไหนไหน
ห้ามไม่ห้ามออกมา มาสู้กัน
ไม่มีบอก เอาใช้ดาบ ตายขี้โกงเลยตายใช้ดาบ
โอ้เดี๋ยวแป๊บ
อ่าฮะ
ได้เดี๋ยว
เราจะฆ่าพี่ตายไปตอนหน้าต่อตานะคะ
เอา เดี๋ยว สู้กัน
อีกนิดเดียว ออกมาสิยะ
เดี๋ยวอยู่
นานก็ตายใช้ดาบตายขี้โกงวะ ตายาอุ้ยขี้โกงเถอะ ตาย <laughs> พอทำงานตาย
แบบเลยอ่ะ
ชอบขี้โกงเลย มันจะตายแล้วเหลือนิดเดียวนี่พอหยุดก่อนเราพักก่อน ตายพักก่อน เราพักก่อนตายมันจะตายเมื่อที่ชีวิตจะตายเนี่ย เราบอกเยอะนึง
ตัดจบแค่นี้เถอะ
หนูขอฆ่าตายตาย ตาก็ตายใช้ดาตายขี้โกงออกไปก่อน
อ๋อ
ถ้าไม่งั้นโดนตายอะค่ะ ไม่ ตายอย่าฆ่า อย่าฆ่าหนู หนูเองเนาะค่ะ อย่าฆ่าหนู อย่าฆ่าไหม อย่าฆ่าอย่าฆ่า อย่าฆ่าอย่าฆ่า บอกว่าอย่าฆ่าตาย หนูจะตายตายขี้โกง พอแล้วพอ ขอ จบตัดไปแค่นี้นะคะตายอยู่ หยุดยังอีก ถ้าตาขาดนะตายมันจะบอก มันจะไม่ให้ตาเข้ามาเล่นด้วยเลยบอกให้น้องไป สมน้ำหน้า
ไปเถอะ
ออกไป
ไม่ที่มีขอจบแค่นี้นะคะ
คลิปนี้ขอจบแค่นี้นะครับ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เราฟัง อ้าว
บ๊ายบาย
ตายด้วยใครยัง
บ๊ายบาย
บาย จบกันไปแล้วนะคะคลิปนี้บ๊ายบายทุกคน